สวัสดีชาว BadNessGAMER กันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะวันนี้อยู่กันที่เกม Battlefield 1 นะจ๊ะ อีกแล้วนะจ๊ะ บอกเลยว่าหลังจาก part ที่แล้วเราเล่น Assault ไปครับ ก็มี Medic Support แล้วก็ Scout นะครับ เป็น Sniper Rifle ซึ่งเล่นอะไรดีครับสำหรับผมผมอยากเล่น Scout นะ แม่งมันนะฮะ มันจริงๆระยะไกล นะ แต่ว่าถ้า Medic เนี่ยจะเป็นสู้เหมือนระยะกลางๆนะครับ ปืนก็จะยิง ทีละกี่นัดสองสามนัดปะประมาณนั้น ก็ต้องปลดล็อกกันไปนะจ๊ะ snipe นี่ผมปลดล็อกอะไรนะบ้างยังวะ ยังไม่ปลดล็อกนะฮะ <laughs> ยังไม่มีอะไรติดอะไรเยอะ โอเคผมเล่นเป็น snipe แล้วกันฮะ ก็เป็นกระสุน K-Bullet นะครับ แล้วก็สปอร์ต โอเคตามนี้ มาเรามาเอา snipe ยิงคนกันดีกว่า อยากได้จุดเกิดที่ดีกว่านี้ เดี๋ยวเอา B ให้เสร็จก่อน ตรงนี้ก็ได้วะ มา โอเค อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของ sniper เกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าปืนนี้ผมก็เป็นอีกปืนที่ผมปลดล็อกมานะ ปกติจะเป็นปืนแรกจะมี 10 นัดนะฮะ แต่ว่าปืนนี้จะมี 5 นัดนะครับ แต่ว่าการซูมเนี่ยจะไกลขึ้นนะครับ ไกลขึ้นเยอะเลย ไปด้วย เพื่อน
We have taken objective Duff.
ไปไปไป <laughs> ตามไม่ทัน โอ้ my god วิ่งมาแทงรถได้ไหม
We have taken objective Butter.
โอเค ในสไนนี่ต้องเน้นซุ่มแน่นอนนะครับ จะมาบูเหมือน Assault ไม่ได้ เครื่องบินมาลำหนึ่ง อันนี้สามารถยิง ยากครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นกระสุนอะไรนะ แต่เป็นกระสุนที่ยิงรถถังได้อะ อะไรวะ ตาย ขอบคุณ ครับ
We are losing objective Duff.
รีโหลด นี่ครับ จะสามารถยิงได้ฮะ นี่ประมาณนี้ เอาพังเฉย อ๋อว่าคนออกไป แล้ว
We have lost objective Duff.
มีคนออกไปแล้ว มีคนออกจากรถถังไปแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้มีคน อ้าวไปไหนแล้ววะ ตาย รถถังมาคันนึงครับ ทางขวา เอาเป็นไร <laughs> เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเป็นไรอะ โอเค อุ้ยทำไมเป็นรูอย่างเงี้ย โดนทิ้งระเบิดใส่แน่นอนฮะ ไม่ตาย ตาย โอ้ อันนั้นอะไรน่ะ อะไรอะเพื่อน ตาย รีโหลด อุ้ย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 ข้างล่าง ข้างล่าง จัดการก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาฆ่าเราได้ โอ้ my god ชิบหายแล้ว รีโหลด ไปไหนแล้ววะ มีคนวิ่งอยู่ทางนี้ปะ อ๋อเพื่อนเราเองโถเพื่อนเราเกิด ตาย reload Reload ครับ โอ้ยโดนไปนัดหนึ่งฮะ20 damage เอ้ยเหลือ80 damage ฮะ โอเค snipe ก็บูได้นะ <laughs> แต่ต้องเล่นดีๆฮะไม่งั้นเราจะวิ่งไปแห้งๆครับเพราะว่า snipe เกมนี้มันค่อนข้าง ช้าครับ ช้ามาก โอเค นั่นคือเสียงแตรใช่ไหม โอเควิ่งไปก่อนครับ โอ้โห <laughs> หาจุดที่คนอยู่ครับ แต่ทำไมรถถังเขายิงผมโดน <laughs> รถถังเขายิงมาทางผมคืออะไร ไปครับขึ้นไปครับ โอ้โดนยึดจุดอีกแล้วเสียจุด E แล้วฮะ เห็นสไนแล้วฮะ โดนไปนัดหนึ่ง มองไม่เห็นเว้ย เอาไม่ใช่คนเหรอนะ <laughs> โอ้โหผมก็ยิงเต็มที่เลย โอเค ไม่โดนอีกแล้ว มันไม่อยู่เฉยๆให้ยิงเลยวะ โอ้ fuck reload โอเค เอ้าโถนึกว่าเดิน อยู่เดียวกับที่ก็บอกดิเพื่อน เอา ตาย reload เอาเพื่อนเราเกิดตรงนี้เฉยเลย โอเค snipe รู้สึกจะมีขาตั้งนะฮะ ไม่โดนอีกเว้ย อ้าว fuck อ่ะ reload โอ้โหเครื่องบินบินมาเครื่องบินบินมา
We have lost objective Apples.
เอาไงดีวะ โอ้ my god เขาขึ้นรถถังมาแล้ว Light tank damage โอเค โอ้ยทำไม damage มันเบาจุงต้องยิงใกล้ๆแน่ๆเลย อุ้ยว่าแล้วครับ อ้าว ผมนึกว่าตรงนู้นยิงครับที่เป็นกล้อง เห็นชัดๆเลย โอเค ฝืบเกิดอย่างไกลยึดจุดกันเป็นไงบ้างฮะโอ้โหโดนยึดกันหมดเลย โอ้ my god ข้างหน้ามีตัวโอ้โอ้ โอ้ไม่ทัน โอเคเกิดครับ โอเคเกิดตรงนี้แหละ <laughs> เกิดได้แค่ที่เดียวครับผมว่าที่อื่นมันไม่ดีแล้วโอ้โหแล้วเกิด ขอยาหน่อยเพื่อน โอเค ผมต้องวิ่งอ้อมแล้วฮะ คงลุยตรงๆไม่ได้ครับต้องวิ่งอ้อมไปยิงฮะ โอ้โหโคตรหนีเสือป่าจระเข้ <laughs> โอ้โหอะไรจะโชคดีปานนี้ฮะอุตส่าห์จะวิ่งอ้อมไปยิงข้างหลังเจอ รถถังมายิงข้างหน้าฮะมาเป็น คำพ้องเลยจะอ้อมไปยิงข้างหลังเจอรถถังมายิงข้างหน้า <laughs> เกิดมา โอเค หาจุดที่มันสูงกว่านี้ครับ ยิ่งอยู่สูงยิ่งได้เปรียบครับ sniper เรา snipe แล้วนะฮะ ชิบหายแล้วครับตอนนี้ โอ้ทันไหมนะจะโดนยิงตายไหมโอ้โหไม่โดนครับ เป็นไปได้ เอาโดนได้ไงวะ
Objective apples.
2โอเคใส่2นัดโอเค ตรงนั้นมีคนนี่หว่า ตาย ตาย reload เป๊ะเป๊ะ โอเค เอ้า โอ้ยควันเต็มไปหมดเลย โอ้โหว่าแล้วครับมาเป็นลูกเลยฮะ <laughs> เขาเรียกว่าแค้นครับ แค้นฝังหุ่น โอเคตรงนี้เพื่อนเรายังอยู่นะ มีม้าขี่ไปจุด E ครับ เดี๋ยวจุดนี้ลาเอ้าทำไมผมมาเกิดจุดนี้วะ โอเค โดนด้วยไงล่ะยิงเครื่องบินโดนครับแต่มันเบาเหลือเกิน โอ้ย เยอะจังวะ reload เอ้ย ขอยิงนัดนึงแล้วกันครับ แต่ว่า reload ไปก่อนก็ดี โอ้ย โอ้ย ไงดีวะ ตอนนี้แพ้ผมไม่สนใจแล้วนะ ผมขอยิงไว้ก่อนแล้วกัน น้องคิดยังไงเอาปืนกลไปยิงมันครับ reload โดนไปนัดหนึ่งอะ โอ้ โอ้ย อยู่ตรงนั้นเลยฮะ อันนี้มีเป็น ขอเกิดหน่อยเพื่อน กำลังจะเกิดครับ3อ้าวไม่ทันแล้วเพื่อนแย่งไปแล้ว โอเคเกิดบนรถครับ อุ้ย โอ้ my god อ้าว โอเคมีคนอยู่ดีก็มีคนวิ่งไปให้โดนยิงโอ้ โอ้ย13ตาย6ครับ เน้นคิวแล้วกันนะเน้นคิวตรงนี้เกิดได้ไหม เกิดสิเพื่อน โอเค โอ้โห ไม่โดนเลย ตายโอ้ โอ้เต็มไปหมดเลย เอาแล้ว อ๋อผ้าผมนึกว่าปลามีปลาด้วยเหรอวะ โอเค โอ้มันเห็นทะลุยันตรงนี้เลยเหรอเป็นไปได้เหรอครับ เต็มอีกเต็มอีกเกิดนี้ก็ได้เอาไม่ทันอีก โอ้ยมันมีการยิงกันฮะ
Halfway there, the enemy has the upper hand.
โอ้ fuck มีม้าขี่ไปไหนเพื่อน รีโหลด5 นัดครับใส่เข้าไป วิ่งแล้วจ้าโอ้โห
We have lost objective.
นี่กูต้องเจออะไรบ้างวันๆเนี่ยโอ้โหรถถัง <laughs> เยอะมากๆเรียกได้ว่าโดนกดดันขั้นสูงสุด7 นาทีครับโอ้โห จะเอาอะไรไปชนะมัน ขี่ม้าบ้างดีกว่าครับ Let's go Let's go Let's เอามีคนแย่งม้าไปอีก ทำไมพวกเจ้าต้องแย่งม้าข้าด้วย โอ้ไม่เอาอย่างนี้เลย คือแบบเขาไม่ลงมายิงนะ <laughs> ขับชนเลย <laughs> โอ้ my god ไปต่อครับ เกิดดิ โอเคเกิดมาแล้วฮะ
We are losing objective George.
ขับดีๆนะเพื่อนไม่ เอานะแบบ โอเคเราโอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นเรื่องจริงนี่เราไม่ล่วงเหรอวะเราไม่แบบไม่ตกจากเครื่องบินเหรอ เฮ้ยไปไหนอะเพื่อน
We have lost objective George.
โอ้ขับเฮ้ยคนนี้ขับเป็นนะคนนี้ขับเป็นเขาเรียกว่าอยู่เป็น โอเค ยิงกันเพื่อนยิงไปยิงไป เอาเว้ย โหขับได้แบบ โอ้โหแล้วกูจะยิงกับอะไรเนี่ยโอ้ยโชคดีเพื่อนขอบคุณที่มาส่ง
We have taken objective butter.
โอเค โอ้ fuck อะไรวะอะไรยิงมาวะ
We have taken objective Duff.
โอ้ฮ่าฮ่าม้าแม่ง โอ้โหม้าแม่ง เชี่ยแม่งขับชนขับม้าชนปั้งตายเลยม้าชนดังปั้งด้วย โอเคเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนเราเนียน มีคนเนียน มีคนเนียน ยิงครับยิงได้ยิงไปฮะเอา what the <laughs> พังครับคารถ โอเค เรียกว่าเนี่ยครับสไนต้องเล่นอย่างนี้ฮะต้องมาเนียนอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ Reload ว่าต้องยิง หน้ารถแน่เลย
We have lost objective Duff.
reload โอ้ โอ้ไม่นะไม่ อ๋อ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  โอ้ my god โอ้ my fucking god โอ้โอ้เอาล่วงล่วง อ๋อ
We have taken objective Freddy.
อ้าวยึดได้เฉย ต้องมีคนลงมาไล่ยิงผมแน่เลย มีคนอยู่จริงฮะโอ้ฮ่าฮ่า มีคนอยู่จริงๆด้วยครับแล้วก็ตายฮะแห้งเหี่ยว โอเค อ้าวจุด C ยึดได้ฮะ4 นาทีครับ ผมว่าไม่ทันครับ ผมว่าไม่ทัน ถ้าให้ผม confirm ผมว่าไม่ทันแน่นอน เพราะว่า4 นาทีได้ไอ้นี่100นี่ค่อนข้างยากครับเพราะมันตามกัน100เลยฮะ โอเค โอ้แม่งเอ้ยไม่โดนเฉย กันโลไวท์ กันโลเวสไวท์ที่อะไร แล้วไอ้นั่นไปไหนอะเอ้ารถไฟกูไปไหนวะน่ะ ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมให้เอฟเว้ย โอ้โหโอเค ยอมก็ได้ครับ
We have lost objective Freddy.
ยอมก็ได้ครับ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมพวกคุณยอมกัน โอ้โหยิงโดนไอ้นี่ damage 1โอเค
We have lost objective Charlie.
เฮ้ยมันไม่โดนวะ What the fuck มีคนวิ่งมา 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 มีคนวิ่งขึ้นมาแน่เลยผมว่า มีคนจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ปิดประตูให้มิดชิด
We have taken objective Freddy.
ขึ้นบันไดขึ้นไป โอเค Where are you คน เอ้า คนไปไหนหมดอะ เอ้า Oh my god ยิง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  แม่งเอ้ยไม่ทัน เอ้า What the fuck เอ้าค้างเฉยฮะ เรียกได้ว่าเมื่อกี้ เซิร์ฟล่มครับ หลุดออกจากเซิร์ฟ แต่ก็เรียกว่าก็โอเคนะแปลว่าผมก็แพ้แหละครับทีมเมื่อกี้ยังไงยังไงก็แพ้แหละเพราะว่าเวลาเหลือประมาณนาทีนิดๆเองฮะ ผมไม่ทันอยู่แล้วครับโอเคก็ขออภัยด้วยนะอาจจะจบได้ไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ก็โอเคครับขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจบคลิปนะครับถือว่าสไนก็เป็นอะไรที่มันมากๆครับไปพบกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน หลุดเฉยสวัสดีครับ